ประเทศไทยแม้จะไม่กว้างใหญ่ไพศาลแต่ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่ยากจะเข้าถึงโดยเฉพาะตามแนวชายแดนที่เป็นป่าเขาทุรกันดาร ประชาชนมักประสบปัญหาเรื่องการประกอบอาชีพสุขภาพและความยากไร้ บางหมู่บ้านเป็นชาวไทยภูเขาไม่พูดภาษาไทยทำให้สื่อสารทำความเข้าใจกับชาวเมืองได้ยาก ส่วนเด็กที่อยู่ในวัยเรียนจำนวนมากไม่มีโอกาสได้เรียนหนังสือ โรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนจึงถือกำเนิดขึ้นเป็นครั้งแรกในปี 2499 ที่หมู่บ้านดอนหมาวัน อำเภอเชียงของ จังหวัดเชียงราย ใช้ชื่อว่าโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบำรุงที่ 1 พุทธศักราช 2523 สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงเริ่มงานโครงการพัฒนาเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ทรงรับพระราชภารกิจนี้ต่อจากสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ด้วยความเต็มพระราชหฤทัยยิ่ง ระยะแรกของการทรงงานทรงพบว่าเยาวชนในชนบทส่วนใหญ่ประสบปัญหาทุพโภชนาการและด้านสุขภาพอนามัยซึ่งมีผลเชื่อมโยงไปสู่ปัญหาด้านการศึกษา เพราะเมื่อเยาวชนสุขภาพไม่ดีแล้วก็จะศึกษาเรียนรู้ได้ไม่ดีจึงมีพระราชดำริให้จัดทำโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันและโครงการส่งเสริมคุณภาพการศึกษาในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน เมื่อเด็กนักเรียนโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนมีสุขภาพดีมีการศึกษาแล้วแต่เมื่อจบชั้นสูงสุดจากโรงเรียนแทบไม่มีโอกาสได้ศึกษาในระดับที่สูงต่อไปได้เนื่องจากครอบครัวยากจนขาดทุนทรัพย์ภูมิลำเนาก็อยู่ห่างไกล หากต้องการศึกษาต่อก็ต้องเข้าไปศึกษาในสถานศึกษาของอำเภอหรือจังหวัด ปัญหาที่ตามมาคือเรื่องที่พักอาศัย จึงมีพระราชประสงค์ที่จะช่วยเด็กเหล่านี้ด้วยการพระราชทานทุนการศึกษาแก่นักเรียนที่เรียนดีมีสติปัญญาที่จะศึกษาต่อให้ได้ศึกษาต่อจนถึงชั้นสูงสุดตามระดับสติปัญญา ปัจจุบันมีศึกษาอยู่ตามสถาบันต่างๆทั้งในประเทศและต่างประเทศ ส่วนผู้ที่ไม่สามารถศึกษาต่อไปได้รวมทั้งผู้ที่ไม่มีสัญชาติมีพระราชประสงค์ให้ฝึกอาชีพช่วยเหลือตนเองและครอบครัวต่อได้
นักเรียนที่เป็นลูกศิษย์ของ คุณครูตชดนี้ก็ได้เติบโตขึ้น มี อาชีพไม่ว่าจะอยู่ที่บ้านเป็นเกษตรกรหรือทำธุรกิจหรือเป็น ครูบาอาจารย์เป็น ทหารตำรวจเป็น พยาบาลเป็นแพทย์ หรือ จะเป็นนักข่าวเป็นอะไรก็มีหมดแล้ว ทุกๆอย่าง ก็บุคคลเหล่านี้ก็ คุณครูและผู้ที่มาช่วยงานนี้ก็น่าจะ ยินดีและปลื้มใจได้ว่าเราช่วยกันนั้นทำให้ สร้างคนที่มาช่วย ทำประโยชน์รักษาดูแลบ้านเมือง ก็ ช่วยเหลือเราซึ่งก็ต้องยอมรับว่า ก็ต่างก็ ชราภาพลงไปบ้างแต่ว่า ก็ยังมีเรี่ยวแรงนะ
ตลอดการทรงงาน 35 ปีที่ผ่านมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปทรงเยี่ยมและติดตามการดำเนินงานของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนอย่างต่อเนื่อง ทรงหารือร่วมกับครูและหน่วยงานที่ให้การสนับสนุน เพื่อพระราชทานคำแนะนำและความช่วยเหลือแก้ไขปัญหาที่ทรงพบ ส่งผลให้งานมีความก้าวหน้า เด็ก เยาวชน รวมถึงประชาชนที่อยู่ในเขตบริการการศึกษาของโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน ได้รับโอกาสเท่าเทียมผู้อื่น และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นจนเป็นที่ประจักษ์ มีองค์การนานาชาติขอพระราชทานพระมหากรุณาธิคุณ ให้ไปทำโครงการช่วยเหลือในต่างประเทศอีกหลายประเทศ